รางวัลของเด็กๆนะคะออกัสออก้าเพราะว่าเมื่อกี้พี่ว่ายน้ำใช่ไหมแล้วหนูก็ต้องดื่มด้วยถูกไหม มาเราจะมาทำเมนูอะไรคะวันนี้
หนูทำโกโก้ปั่นให้พี่หนู
หนูทำโกโก้ปั่นให้พี่หนูอ่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ที่บ้านเรากินตลอดไม่ใช่ <laughs> นี่จ้ะ PreBo
มันต้องใส่อันนี้ก่อนหรือว่าใส่แก้วก่อน
ใช่เราใส่พรีโบก่อนแล้วค่อยใส่น้ำแข็ง อยากรู้ใช่ไหมว่าเก๊กินบ่อยหรือเปล่าน้องเขายัง ดึงออกเป็นเลยใกล้ๆค่ะเดี๋ยวหกค่ะแน่เห็นไหมไม่ต้องบอกเลยห้ามเอา เปลือกลงไปนะคะเอาให้แม่ค่ะ ตัวเยอะๆเลย พอเก๊กินอะไรบ่อยๆคะ พรีโบ
ว้าวนี่
ว้าวว้าวก่อน ว้าว มา ชิมฝีมือเรา เป็นไงคะ เห็นไหมคะเด็กการันตีเด็กไม่โกหก เด็กๆโกโก้มาแล้วลูกนี่มา อะไรเอ่ยมาชิมกันพี่กู๊ดมานี่เป็นรางวัลที่เมื่อกี้ออกัสออก้าว่ายน้ำชนะโอเคไหม เยี่ยม
เห็น activity แบบน้องๆเล่นกันสนุกสนานเลยแม่จูนทีนี้เรื่องของอาหารเมื่อกี้เหมือนกันเนาะเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเรามีการให้น้องรับประทานยังไงให้ครบ5หมู่บ้างวิธีการดูแลลูกคุณแม่
จริงๆเลยเราไม่ได้บังคับเด็กให้ทานผักตั้งแต่เด็กนะไม่อยากให้เขาจำว่าโดนแม่บังคับโดนแม่บังคับ
อ๋อ
อืม
ถึงช่วงวัยอ่ะเดี๋ยวเขาจะกินของเขาเองพอเรากัดกั้นเริ่มโตแล้วเราก็จะมีอาหารเสริมที่มากกว่าอีก
อืมอืม อ่า
อืม
ใช่ก็แน่นอนก็ต้องเป็นตัวนี้ของ Interpharma PreBo
อื
พี
เพราะว่า
ม
โบ
PreBo เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะรู้เรื่องอันนี้มาเพราะว่าเราก็เคยกินไอตัวสีน้ำเงินอ่ะซองๆเขาเรียกอะไรนะ
โปรแบกเซเว่น
โปรแบก
อ่า
เวลาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงแม่ดีไหม
พรวดมาก เห็นไหมอันนี้นอกเรื่องให้เลยพรวดมากเลยคือออกมาทั้งแบบกระโปรงกระป๋องออกหมด
อืม
คือเลิศ
ส่วนตัวนี้ตัวใหม่ที่จูนเพิ่งเข้าใจอ่ะที่จูนเพิ่งจะมารู้จักเนี่ย
อืม
อืม
มันสามารถกินได้ทางครอบครัวเรื่อง
อืม
อืม
กระดูกจูนก็กินของจูนก่อนเพราะจูนมีปัญหาเรื่องกระดูก
อ่า
จูนคลอดลูกมา4
อืม
คน
อ๋อใช่
อืม
แล้วก็แคลเซียมหายไปตั้งนานแล้วไม่กระดูกเปราะเดินกรอบแกรบอะไรแบบไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่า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 
อ๋อ
ปรากฏว่า ก็ให้แม่กินด้วยคุณยายเจมนให้เจมนกินเจมนก็สุขภาพดีนางก็เดินได้นาน
เจมนดีขึ้น
ป๋อเลยตอนนี้
เดินแม่ก็เดินแล้วรู้ว่าเด็กกินได้ก็เลยเอามาผสม
อืม
เรามาผสมให้ออกัสออก้ากินเพราะว่าตอนนี้เป็นอยู่ช่วงวัยที่เขาต้องสูง
อ๋อ อืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราคิดเองนะพี่ออประจำเดือนกำลังจะมา
อืม อ๋อใช่แม่
อ๋อใช่สำคัญมาก
ใช่เพราะนั้น
เดี๋ยวจะหยุดใช่ไหม
เดี๋ยวจะเตรียมเหมือนแม่เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีตอนรุ่นเรา
แม่พูดเนี่ยกระทบทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ตรงๆอ่ะโอ๊ยเกณฑ์มาแล้วไหนมาดูซิ
เย้ โอ้ยเก่งมากเลยอย่างออเกสแบบนี้ก็คือกินได้ง่ายเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน คือเราผสมใส่กับอาหารไปเลยเขาจะ
อ
อืม
ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเพราะไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติไม่มีอะไรเลย
ืม อืม
อ่าแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเหรอแม่
ใช่ ก็ มี
เนี่ยเราอ่ะ
มีคุณภาพอะครับแคปซูลเลยเห็นไหมในเวลาแกะมาเราก็แกะแคปซูลแล้วก็ใส่ผสมลงไป
นี่ก็คือเคล็ดลับ activity ทั้งกิจกรรมออกกำลังกายก็ต้องออกอาหารก็ต้องบำรุง
ใช่ สำคัญนะสำคัญนะเพราะว่าเรื่องกระดูกเนี่ยถ้าเราเริ่มได้ตั้งแต่เด็กอะทำเหอะอย่ามาให้มีปัญหาตอนโตแบบจูนเนี่ยเรื่องกระดูกมาแล้วนะจริงๆนี่คือขืองจริงเลยเพราะฉะนั้น
อืม จริง อ ม
โห
ถ้ามันมีอะไรที่แข็งแรงตั้งแต่เด็กเนี่ยแล้วว่าเขาเรียกอะไรสมบูรณ์ไปตลอดจนโตน่ะ
อืม
อืม
ทำให้เขาทำไปเลยอยากจะแนะนำแม่ๆนะคะแม่กินก่อนก็ได้ยังไม่ต้องให้ลูกกินให้แม่เชื่อก่อนเชื่อในคุณภาพอย่างที่จูนเชื่อแล้วจูนถึงจะให้คุณยายจูนกินแล้วจูนมั่นใจแล้วจูนก็ให้ลูกจูนกิน
ค่ะ อืม อืมแต่อันนี้แม่จูนแบบว่าทานจริง
อืม
ทานจริงค่ะทานจริงเดี๋ยวพี่หยิบให้ดูเลยไหม
ก็เลยมาบอกนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยัง โบ๊ะป้าอีกแล้วเห็นไหม
จริงจริง
ขอบคุณแม่จูนมากๆ
ได้เลย
ขอบคุณค่
นะคะขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่
ะ
คะที่วันนี้ให้
ะ
Intertrend นะคะ
ค่ะ
มาบุกบ้านมาดู activity มาดูอาหารการกินมาดูทุกอย่างเลยนะคะ
ได้เลยได้เลยยินดีเลย
อืม และก็ได้เคล็ดลับนะคะนอกจากให้ลูกเราแล้วก็ยังให้กับตัวเองด้วย
ใช่จริงๆต้องให้เราก่อน
เออ ค่ะ
อืม
ต้องรักตัวเองก่อนจูนถึงจะต้องมีแรง
ใช่
อืม
มีอายุมีกำลังเพื่อเลี้ยงลูก
อื
อืม ใช่
ม
ใช่จูนต้องแข็งแรง
เพราะเดี๋ยววิ่งวิ่งตามไม่ทัน
ใช่จะไปไหนก็นั่ง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรค่ะเพราะค่าเทอมมันแพง
นิ่งๆแล้วนะนั่งนิ่งๆแล้ว แพ้ใช่
แม่ต้องมีแรง
อันนั้น หลักเลยอันนั้นประเด็นหลัก
ชอบไหมชอบไหม
ถู
ใช่
กต้อง
โอเคอ่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ค่ะข
ะ
ค่
อบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คุณค่ะ
ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
กับ Intertrend อัปเดตทุกเทรนด์สุขภาพค่ะ